สวัสดีครับ คลิปนี้นะจบก็มีลูกโบว์ลิ่งมือสองมานำเสนอนะครับ ลูกนี้ก็น้ำหนัก สิบห้า ปอนด์พอดีเลยนะครับ ฝากไว้ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นยี่ห้อ Track นะครับ เดี๋ยวนะจบหมุนให้ดูรอบๆลูกนะครับ สภาพก็ตามในวิดีโอเลยนะครับ ไม่ค่อยมีริ้วรอยนะครับ ก็จะมีตำหนิอยู่ตรงนิ้วกลางและนิ้วนางนะครับ ตรงบริเวณจมูกนะครับ เดี๋ยวนะจบวัดให้ดูนะครับว่าความห่างนิ้วโป้งถึงนิ้วกลางนิ้วนางเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับก็วัดได้ห่างกัน สี่ นิ้ว หนึ่ง หุนนะครับ แล้วก็นิ้วนางประมาณ สี่ นิ้ว สอง หุนนะครับ ตัวนี้เดิมเป็นแบบปอกหมุนนะครับ ถอดนิ้วโป้งได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวในมานะครับ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปแก้ไขนะครับ ดัดแปลงก็จะได้ความยาวนะครับ หลังจากใส่นิ้วโป้งแล้วก็จะอยู่ สี่ นิ้ว สาม หุนถึง สี่ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็มาดูของจริงได้ที่ร้านน้าจบนะครับ ก็สภาพประมาณนี้นะครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อันนี้ สิบห้า ปอนด์พอดีเลยนะครับ